ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ 56 จากพระสุตตันตปิฎกขุททกานิกายอุทาน นันทวัคมหากัสสปะสูตรที่ 7 หลังจากท่านพระมหากัสสปะออกจากสมาธิแล้ว จะไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์เทวดาประมาณ500องค์ขนขวายเพื่อให้ท่านพระมหากัสสปะได้รับบิณฑบาตท่านได้ห้ามเทวดาเหล่านั้น เวลาเช้า นุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ข้อที่ 80 ก็สมัยนั้นแลท้าวสักกะจอมเทพทรงประสงค์จะถวายบิณฑบาตแก่ท่านพระมหากัสสปะ จึงทรงเนรมิตเพศเป็นนายช่างหูก ทอหูกอยู่ นางอสุรกัญญา ชื่อว่าสุชาดา กรอได้ด้วยหลอดอยู่ ครั้งนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ตามลำดับรอก เข้าไปถึงนิเวศของท้าวสักกะจอมเทพ ท้าวสักกะจอมเทพได้ทรงเห็นท่านพระมหากัสสปะมาแต่ไกล จึงเสด็จออกจากเรือน ทรงต้อนรับ ทรงรับบาตรจากมือ เสด็จเข้าไปในเรือน ทรงคดข้าวออกจากหม้อ ใส่เต็มบาตร ถวายแด่ท่านพระมหากัสสปะ บิณฑบาตนั้นมีสูปะและพยัญชนะมากมาย ครั้งนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะคิดว่า สัตว์นี้เป็นใครหนอแล จึงมีอิทธานุภาพเช่นนี้ ครั้งนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะคิดว่า คงเป็นท้าวสักกะจอมเทพแน่นอน ท่านพระมหากัสสปะทราบดังนี้แล้ว ได้กล่าวกะท้าวสักกะจอมเทพว่า ท้าวโกสี พระองค์ช่างทำเช่นนี้ได้ มหาบพิตรอย่าได้ทำกรรมเช่นนี้อีก ท้าวสักกะจอมเทพตรัสว่า ข้าแต่ท่านพระมหากัสสปะ พวกข้าพเจ้าก็ต้องการบุญ พวกข้าพเจ้าก็พึงทำบุญ ครั้งนั้นแล ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงอภิวาทท่านพระมหากัสสปะ ทรงทำประทักษิณแล้ว เหาะขึ้นสู่อากาศ เปล่งอุทาน3 ครั้งในอากาศว่า โอ้ ทาน เป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้ว ในพระกัสสปะ โอ้ทาน เป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ โอ้ทาน เป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ ข้อที่ 81 พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับอุทานของท้าวสักกะจอมเทพ เสด็จเหาะขึ้นไปสู่เวหาสแล้ว ทรงเปล่งอุทานในอากาศ3 ครั้งว่า โอ้ทานเป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ โอ้ทานเป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ โอ้ทานเป็นทานอย่างยิ่ง เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตะของมนุษย์ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหนือความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ ในเวลานั้นว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมรักใคร่ซึ่งภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้เลี้ยงตนมิใช่เลี้ยงคนอื่น ผู้คงที่สงบแล้วมีสติทุกเมื่อ มหากัสสปะสูตรที่ 7 จบ อรรถกถา มหากัสสปะสูตร มหากัสสปะสูตรที่ 7 มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นในข้อว่านั่งเข้าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งโดยบัลลังก์เดียวอยู่เป็นเวลา7 วันในวงเล็บสัตตาหังเอกปัลลังเกนะนิสินโนอัญญตรังสมาธิงสมาปัจชิตวานี้อาจารย์บางพวกกล่าวไว้ว่าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งในสูตรนี้ท่านประสงค์เอาสมาธิอันสัมปยุตด้วยอรหัตผลเพราะส่วนมากท่านพระมหากัสสปะนั้นเข้าสมาธินั้นเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันและสามารถยับยั้งอยู่ถึง7 วันด้วยพลาสมาบัติจริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสถาปนาท่านไว้ในฐานะอันเสมอกับพระองค์ในอุตริมนุสธรรมเช่นอนุปุพพวิหารธรรม9อภิญญา6เป็นต้น โดยอาทิว่าภิกษุทั้งหลายเราหวังอยู่สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายและอื่นๆตราบเท่าที่ต้องการภิกษุทั้งหลายแม้กัสสปะหวังอยู่ก็สงัดแล้วจากกามทั้งหลายและอื่นๆตราบเท่าที่ต้องการ เชิงอรรถจากสังยุตตนิกายนิทานวรรคเล่ม16ข้อ497ถึง515หน้า 248 ถึง 256 แต่ในที่นี้ไม่ควรพูดว่าถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้น พระเถระก็กระทำยมกปาฏิหาริย์ได้ละสิ เพราะท่านประสงค์เอาฌานเป็นต้นที่มีเฉพาะแก่พระสาวกเท่านั้น ฝ่ายพระโบราณาจารย์กล่าวไว้ว่าคำว่าเข้าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่เข้านิโรธสมาบัติ ถามว่าเหตุใดท่านจึงเรียกนิโรธสมาบัติว่าสมาธิ ตอบว่าเพราะอาจว่าตั้งมั่น ก็อัตถว่าความตั้งมั่นนี้คืออะไร คือเพราะนิโรธสมาบัติเป็นคุณธรรมไม่หวั่นไหวด้วยธรรมะอันเป็นข้าศึก เพราะความเป็นธรรมะที่พึงตั้งมั่นไว้โดยชอบ คือพระอรหันต์หรือพระอนาคามี พูดถึงความเชี่ยวชาญในฐานะที่กล่าวแล้ว ประสงค์จะอยู่อย่างนั้น พึงดำรงมั่น ซึ่งความไม่เป็นไปในวงเล็บ คือนิโรธสมาบัติโดยชอบทีเดียว แห่งความสืบต่อแห่งจิตและเจตสิก ตลอดเวลาตามที่ประสงค์ ด้วยการบรรลุด้วยพละสอง คือสมถพละ วิปัสสนาพละ ด้วยญาณจริยา16 คือญาณ16เหล่านี้ คืออนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนา นิพพิทานุปัสสนา วิราคานุปัสสนา นิโรธานุปัสสนา ปฏินิสักขานุปัสสนา วิวัตตานุปัสสนา มัคคญาณ4 ผลญาณ4 ด้วยสมาธิจริยา9 คือ สมาธิ9 ได้แก่สมาธิ8 มีปฐมฌานสมาธิเป็นต้น และอุปจารสมาธิของสมาธิ8นั้น ซึ่งรวมเข้าเป็นอันเดียว ด้วยการสงบระงับสังขาร3เหล่านี้ในธรรมะนั้นๆคือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ความที่นิโรธสมาบัตินั้น พึงตั้งมั่นอย่างนั้น ชื่อว่าอัตถะแห่งความตั้งมั่นในที่นี้ ด้วยเหตุนั้น วิหารธรรมนี้ ท่านจึงกล่าวว่าสมาธิ เพราะอัตถะว่าไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยเหตุนี้ พึงทราบว่าท่านได้กล่าวจุดมุ่งหมาย แห่งการเข้านิโรธสมาบัตินั้นไว้แล้ว และในปฏิสัมภิทามรรคท่านหมายเอานิโรธสมาบัตินี้ หลังจากถามว่าเพราะประกอบด้วยพละสองเพราะสงบระงับสังขารสามเพราะญาณจริยา16เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยสมาธิจริยา9ญาณที่ทำให้เกิดนิโรธสมาบัติเป็นอย่างไร ดังนี้แล้วจึงกล่าวขยายความว่า คำว่าทวีหิพเลหิได้แก่พละสองคือสมถพละวิปัสสนาพละคาถาว่าด้วยนิโรธสมาบัตินี้นั้นท่านพรรณนาไว้ในวิสุทธิมรรคแล้วแล ก็เพราะเหตุไรพระเถระนี้จึงไม่เข้าพละสมาบัติแต่เข้านิโรธสมาบัติเพราะจะอนุเคราะห์เหล่าสัตว์จริงอยู่พระมหาเถระนี้เข้าสมาบัติได้ทุกสมาบัติแต่โดยมากท่านเข้านิโรธสมาบัติเพื่ออนุเคราะห์สัตว์เพราะสักการะแม้มีประมาณน้อยที่ถวายแก่ท่านผู้เข้านิโรธสมาบัติแล้วออกย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากเป็นพิเศษแล คำว่าออกในวงเล็บวุฒาสิได้แก่ออกโดยเกิดรู้สึกตัวด้วยอรหัตผลจิตเพราะผู้เข้านิโรธสมาบัติหากเป็นพระอรหันต์ย่อมชื่อว่าออกโดยรู้สึกตัวด้วยอรหัตผลจิตหากเป็นพระอนาคามีย่อมชื่อว่าออกโดยรู้สึกตัวด้วยอนาคามิผลจิต พึงทราบวินิจฉัยในคำว่าก็สมัยนั้นแลท้าวสักกะจอมเทพทรงประสงค์จะถวายบิณฑบาตแก่ท่านพระมหากัสสปะดังนี้ต่อไป ท้าวสักกะเกิดอยากจะถวายทานเป็นมาอย่างไร เทวดาที่ท่านกล่าวว่ามีประมาณ500นั้นมีเท้ามีสีดังเท้านกพิราบเป็นปริจาริกาของท้าวสักกะเทวราชเคยถูกท้าวสักกะส่งไป ด้วยพระดำรัสว่าพระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะกำลังเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์พวกเธอจงไปถวายทานแด่พระเถระ จึงลงไป ยืนรอด้วยประสงค์จะถวายอาหารทิพย์ แต่ถูกพระเถระห้ามจึงกลับไปยังเทวโลกตามเดิม บัดนี้คิดถึงคำที่พระเถระห้ามมาก่อน พวกเทวดาจึงคิดว่าคราวนี้พระเถระอาจจะรับ มีความประสงค์จะถวายทานแก่พระเถระผู้ออกจากสมาบัติ จึงไม่กราบทูลให้ท้าวสักกะทรงทราบ มากันเอง น้อมโภชนะอันเป็นทิพย์เข้าไปถวาย ถูกพระเถระห้ามเช่นครั้งก่อน จึงกลับไปเทวโลก ถูกท้าวสักกะถามว่า พวกเธอไปไหนมา จึงกราบทูลความนั้น เมื่อท้าวสักกะถามว่า พวกเธอได้ถวายบิณฑบาตแก่พระเถระหรือยัง จึงทูลว่าท่านไม่ยอมรับ ท้าวสักกะถามว่าท่านพูดว่าอย่างไร จึงทูลว่าข้าแต่เทวะ ท่านพูดว่าจะสงเคราะห์คนเข็นใจ ท้าวสักกะถามว่าพวกเธอไปแบบไหน จึงทูลว่าไปแบบนี้นี้แหละ ในวงเล็บโดยเพศเทวดาผู้แปล พระเจ้าค่ะ ท้าวสักกะตรัสว่าผู้เช่นพวกเธอจักถวายบิณฑบาตแด่พระเถระได้อย่างไร มีพระประสงค์จะถวายด้วยพระองค์เอง จึงแปลงเป็นช่างหูแก่ง่อม ฟันหัก ผมงอก หลังค่อม เนรมิตนางสุชาดา ผู้เป็นธิดาอสูรให้เป็นหญิงแก่เช่นนั้นเหมือนกัน เนรมิตถนนแห่งคนช่างหูก ขึ้นสายหนึ่ง ทำเป็นขึงได้อยู่ นางสุชาดากำลังกรอได้ใส่หลอด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ก็สมัยนั้นแล ท้าวสักกะจอมเทพและอื่นๆ ชื่อว่าสุชาดากรอได้หลอดอยู่ บรรดาคำเหล่านั้น คำว่าทอหูกอยู่ ในวงเล็บตันตังวินาติ ได้แก่ท้าวสักกะแซงทำเป็นเหมือนทอผ้าอยู่ คำว่า กรอได้หลอดอยู่ ในวงเล็บตัสรังปูเรติ ได้แก่ นางสุชาดาแซงทำเป็นเหมือนกรอได้อยู่ คำว่า เข้าไปถึงนิเวศของท้าวสักกะจอมเทพ ในวงเล็บ เยนะสักกะสะเทวานมินทัสสะ นิเวสนัง เตโนปสังกมิ ความว่า พระเถระครองผ้าแล้ว ถือบาทและจีวร เดินมุ่งหน้าเข้าเมือง ด้วยหมายใจว่าจักสงเคราะห์คนเข็นใจ เดินไปตามถนนช่างหูกที่ท้าวสักกะเนรมิตไว้นอกเมือง ตรวจดูอยู่ ได้เห็นโรงที่พักเก่า พังพเยิบพยาบ และสามีภรรยาสองคน ผู้มีรูปร่างดังกล่าวแล้วกำลังทอผ้าอยู่ในโรงที่พักนั้น ครั้นเห็นแล้วจึงคิดว่า สองผัวเมียนี้ แม้ในเวลาแก่ก็ยังทำการงานอยู่ ในเมืองนี้เห็นจะไม่มีคนเข็นใจ เกินกว่าสองผัวเมียนี้เป็นแน่ เราจะรับสิ่งที่สองผัวเมียนี้ให้ เพียงผักดองทำการสงเคราะห์สองผัวเมียนี้ ท่านจึงเดินมุ่งหน้าไปยังเรือนของสองผัวเมียนั้น ท้าวสักกะเห็นพระเถระกำลังเดินมา จึงตรัสกับนางสุชาดาว่า แน่เธอ พระคุณเจ้าของเรากำลังเดินมาที่นี้ เจ้าจงนั่งนิ่ง ทำเหมือนเป็นไม่เห็นท่าน เราจะหลอกท่านหน่อย แล้วจึงถวายบิณฑบาต พระเถระได้ไปยืนอยู่ที่ประตูเรือน ฝ่ายสองผัวเมียนั้นทำเป็นไม่เห็น มัวแต่ทำงานของตนเรื่อยไป รอเวลาหน่อยหนึ่ง ลำดับนั้น ท้าวสักกะตรัสว่า ดูเหมือนพระเถระรูปหนึ่ง ยืนอยู่ที่ประตูบ้าน ไปตรวจดูซิ นางทูลว่า ไปดูเองเถอะนาย ท้าวสักกะออกจากเรือน ไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ เอามือทั้งสองยันเข่าถอนใจอยู่ ลุกขึ้นพูดว่า พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระเถระรูปไหนหนอ จึงถอยไปหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสว่าในตาของเรามืดมัว จึงป้องพระหัตถ์ที่หน้าผากแล้วเงยขึ้นดู แล้วตรัสว่า โอ้ตายจริง พระมหากัสสปะเถระผู้เป็นเจ้าของเรา ยากนักที่ท่านจะมายังประตูกระท่อม ในเรือนมีอะไรบ้างไหม นางสุชาดาทำเป็นกุรีกุจอหน่อยหนึ่งแล้ว ให้คำตอบว่า ดูจะมีของไม่ค่อยดีอยู่หน่อยหนึ่งจะนาย ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านผู้เจริญ ท่านอย่าได้คิดว่าของเศร้าหมองหรือประณีต โปรดสงเคราะห์โยมด้วยเถิด แล้วจึงรับเอาบาตร ตอนให้บาตรพระเถระคิดว่าเราควรสงเคราะห์คนเข็นใจผู้แก่ชราเหล่านี้แหละ ท้าวสักกะนั้นเข้าไปข้างในคดข้าวชื่อคติโอทนะในวงเล็บข้าวหุงด้วยหม้อออกจากหม้อใส่เต็มบาตรและวางไว้ในมือพระเถระ ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าท้าวสักกะจอมเทพได้ทรงเห็นพระมหากัสสปะและอื่นๆถวายแด่ท่านพระมหากัสสปะดังนี้ บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าจากหม้อในวงเล็บคติยาแปลว่าจากหม้อข้าวบาลีว่าคติโอทนังดังนี้ก็มีอาจารย์บางพวกกล่าวความหมายของบาลีนั้นว่าข้าวที่ชื่อว่าคติโอทนะได้แก่อาหารพิเศษอย่างหนึ่งของพวกเทพคำว่าทรงคตในวงเล็บอุทธัตริตวาได้แก่นำออกจากภาชนะบางอย่างอาหารนั้นแหละมีสูปะมากมายในเวลาใส่ลงในบาตรแล้ววางในมือพระเถระ ดูเป็นเหมือนอาหารปอนปอนที่เหมาะสำหรับคนกำพร้า ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ